ฉันยืนตรงนี้ ตรงนี้ตลอดมาผู้คนผ่านมาและจากลาลับไปหลายคน บอกฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรู้ตัวเมื่อสายสุดท้ายเหลือเพียงฉัน Bring it back, just bring it back ทุกคนตะโกน The King is back มันคือเรื่องเล่ามันคือความจริง and I'm Stephen King of rap and when I got mood swing and all fucking kill this track มีอะไรจะเสียทุกวันที่ได้แค่วันละร้อยและทุกหลุมต้องใช้ให้คุ้มทุกวันที่ได้แค่วันละน้อย I ain't got no choice ไม่บางเวลาไม่ทันจะลอยลิขิตฟ้าหรือโชคชะตายังมีปัญญาแค่กันจะคอย ชอบก็แค่ฟังเปิดอีกร็อกให้มันพังใครจะสนเรื่องสตังค์ใครจะสนคนจะชังพ้นไปอีกวันก็แค่พ้นไปอีกจานนี่ก็มากันสิบกว่าคนก็คงต้องค้นไปอีกคันเปลี่ยนเหรียญให้เป็นแบงค์พันเปลี่ยนน้ำในบ้องให้เป็นควันคืนหมุนเวียนพันเปลี่ยนไปเป็นวัน เธอรู้ดีฉันยังคงเป็นฉัน Try to be like me ฝันยังคงเป็นฝันฉันยืนตรงนี้ ตรงนี้ตลอดมาผู้คนผ่านมาและจากลาลับไปหลายคน บอกฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรู้ตัวเมื่อสายสุดท้ายเหลือเพียงฉัน <laughs> I'm like I got to do ก็จังหวานกูไม่ชกชอยนะมาได้เรียวเดียวได้มึงก็ตกเก่า Keep it on the low low Honey from the pole pole บอกเลยเลย I'm deal low I'm a sheet call cruising round town baby now I'm on beast mode.
อย่าเสือกมาอ้างว่าเราเหมือนกันว่างๆมึงดูซะบ้างจะเกิดกี่ชาติก็ช่างกูไม่มีวันเหมือนมัน จะเอากี่ยกถ้ากูต้องรบกับค่ายเอาง่ายๆคำสาปแช่งบนหลุมศพมึงใช้เงินมันลบไม่ได้ มันคงไม่จบง่ายๆกูไม่เคารพไม่ไหวและต่อให้หน้ามีดินกลบมึงก็ยังคบไม่ได้ ถ้ามึงไม่จริงอย่าเสือกได้คิดมาชวนกูเพราะกูไม่ผิดคำจนตัวตาย just like กวนอูและกูไม่อยู่ในจุดที่กูสมควรคู่แต่ใครก็รู้กูทำจริงคือส่งมึงกลับไปอยู่ในจุดที่มึงสมควรอยู่แค่อยากจะยื่นมือมาช่วยก็รีบ ดึงแต่ควรจะเอาให้เร็วหน่อยเพราะกูจะจบอาชีพมึงไอ้ที่มึงพูดกับเรื่องจริงมันอีกทวีปหนึ่งอย่ารีบมึนมันไม่มีใครที่เขา believe มึงมึงบอกว่าเรามันเริ่มกันใหม่กูบอกว่ามึงชักเริ่มเอาใหญ่มึงควรจะเริ่มไปหากระโปรงมึงควรจะเริ่มไปเอามาใส่ให้บรรยากาศมันโล่งกูบอกไอ้ขับไปเติมมาใหม่มาแม่นี่เฮลเดอะโครงแค่เพิ่มกระสุนแล้วเอามาใส่
เดี๋ยวก็ต้องเข้าใจที่พวกพี่ต้องหน้าไม่อายก็พวกพี่ต้องทำเพื่อเงินมันก็ไม่ได้มากได้ไหมกูมีอยู่สิบกว่าล้านใช้เมื่อไรก็คงไม่สายแต่ก็คงไม่ทำอย่างมึงหากตราบใดที่กูไม่ตายฉันยืนตรงนี้ตรงนี้ตลอดมาผู้คนผ่านมาและจากลาลับไปหลายคนบอกฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรู้ตัวเมื่อสายสุดท้ายเหลือเพียงฉัน ฉัน ฉัน